สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่องพี่น้องสองGกันอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับพี่เกดกันค่ะ ในวันนี้พี่เกดก็จะมาเล่นในแบบโรงเรียนนรกก็คือแบบปากัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันก่อนว่า หนังสือที่เขาเขียนมาให้คืออะไร มาแล้วเริ่มแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน นี่เลยอ่ะเปิด
โอ้ไม่นะ โรงเรียนมันถูกเผาไหม้แล้วเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
เหมือนห้องเรียนตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องแรกนะคะ ที่เอาไว้ใส่พวกตู้เก็บของอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นแบบโรงเรียนนรกอะง่าย
ง่าย
ง่าย ง่ายจัด <laughs> ง่ายแล้วล่ะ
ง่าย
ยึบ ยึบ ชึบ
ค่ะ
ชึบ
ไปได้เล
ฮึไปนี่ไปนี่
ย
ไม่รอด
ต้องคนกระโดดเก่งๆใช่ไหม
ใช่แล้วครับผม
โอ้
ก็
ฟินไม่ไหว
ในแมปนี้นี่เราจะรอดกันหรือเปล่าก็ต้องไปรอชมกันนะเอง
โอ้
รอดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน ยึบ
อ่านป้ายโอ๊ยทำไมไม่อ่านป้าย
โอ้ ว่าใส่อีสดิสเนี่ย โอเค ต่อไปก็ได้จึ๊บ คือจึ๊บ คือจึ๊บ
มันไปนะลูก เอ้าทำไมหยุดอ่ะ เดี๋ยวไปต่อ
โอ๊ย ตกใจหมดเลยว่าจะมีผีมา
คือเขาบอก
แอะ
เดี๋ยวอ่าน
อิว อึบด่านนี้ง่ายๆ โอ้ย แล้วก็ จึ๊บ เอ้ยโอ้ยไม่ผ่านน่ะ นี่เราไม่ผ่านหลายรอบเลยนะ เฮีย โอ้ย
ถ้าแกไม่ผ่านขั้นสุดท้ายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อี อี
ตอนนี้โรงเรียน ที่เจ๊เกดอยู่นั้นมีสาเหตุอะไร
โรงเรียนของเราไฟไหม้ ตอนนี้ ก็
เหลือแค่นักเรียนไม่กี่คนแล้วนะทุกคน
ตอนนี้เหลือแค่นักเรียนไม่กี่คนแล้วที่รอด ผนังพื้นของโรงเรียนได้เริ่มพังทลายลง เราต้องเอาชีวิตรอดและต้องรอดจากโรงเรียนนี้ให้ได้ก่อนที่โรงเรียนนี้จะพังทลายลง โอเคด่านต่อไปฮะจอฮะจี ฮะบีฮะบาฮะโบ ฮะซิบรีอ่ะ
อ๋อมันสวิน คือมันเว้นสอง
มันมีสองบล็อกกะลืมมากาดื่มเดี๋ยว <laughs> ฉันตายเลย Thank you very much เลย นี่ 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 ไปกันต่อ โอเค ตอนนี้เราผ่านแล้วนะคะ ต่อไปเป็นห้องอะไรอ่ะ คือจะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยยาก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 อันนี้ยากอันนี้ยาก
อุ้ยนั่นมันคือดาว
ใช่แล้วล่ะค่ะชิ้นนั้นเฮ้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้ลาวาในโรงเรียนกำลังจะท่วมลง รอด รอด อย่าตาย ไม่ตาย ห้ามตาย ต้องรอด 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 ต้อง รอด รอดดิ รอด อย่าตาย ห้ามตาย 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 อย่า
ดูเหมือนว่าพื้นตรงนี้เนี่ยมันก็ผุพังไปแล้วนะ คือมันไม่เหลือแล้ว
ดูเหมือนว่าลาวาจะสูงขึ้นจนมิดพื้นแล้วนะ เราต้องหนีให้ได้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอย่าตาย อย่าตาย อย่าตาย อย่าอย่าอย่า เฮ้ยตายชัวร์เลยอ่ะ ไม่รอด ถ้ามันมีไก่ย่างวิ่งก็ดีอะนะเพราะว่ามัน อ๋อมันเขียนว่า It looks like the lava is going up โอเค ผ่าน ผ่าน
ผ่าน
ผ่าน ตาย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 ชัวร์ตายชัวร์สองรอบคือตายแน่นอนเลยทุกคน
พักก่อนพักก่อน
เฮ้ย ตอนนี้
อีกแล้
ห้ามตาย
ว
ห้ามตาย save save มัน save ไม่ทันนะทุกคน โอเค เอาไปไหนต่อเอาเราต้องไปทางนี้ โอเค ขั้นนี้มันยาก เราจะไปขั้นไหนดี
เฮ้ยห้ามใจแกเดี๋ยวใจแกตายอีกนะ
ผ่าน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 อย่าตายอย่าตายห้ามนะ
อย่าตาย
เราห้ามตายนะ โอเค ฮึบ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 ไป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 
เฮ้ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ อุตส่าห์นั่งกระโดดมาตั้งนานแล้วแบบ อยากจะเปิดหน้าให้ทุกคนเห็นจริงๆ แล้วของมันก็หายหมดโอเคของมันหายหมดทุกคน เราตายทีเดียวปุ๊บของมันหายหมดเลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อะนะ แล้วแบบ ยังจะมีบอสอีกเหรอ ถามจริง เอ้ยตายแล้วตายฉัน ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ตายเถอะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เดี๋ยวรอ เฮ้อ ต้องผ่าน โอเค ผ่าน อึบ
อ๋อขอร้อง
เราต้องสัญญาว่าเราจะไม่เลือดลดนะทุกคน เพราะว่าพี่เกดคิดว่าถ้าเรานะคะไปถึงตรงขั้นนู้นได้เนี่ย เราก็
เซฟ
กด save นี่ไง ง่ายกว่าเปล่าอุ้ยรอดแล้ว
นี่มันอะไรเนี่ย
อ๋อเขาให้เราไปทางนู้นทุกคน โอเคแล้ว มันจะไปผ่านตรงไหนอ่ะ โอเค เหมือนเรามาเล่น Subway กันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ฮึบเฮ้ยเฮ้ย กด save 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 now save now อ้าว บอส โห ไปรับดาวฮึบ คุณต้องฆ่าบอสด้วย ทุกคน บอส บอสเหรอ ฮึบเข้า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 เฮ้ย
ให้เขาเข้าไปในนั้น โอ้ย
นี่ไงของมันกระจาย
ทำไมไม่ โอ้ย
เราอาจต้องใช้ดาบ
ทำไมไม่ใช้ดาบอ่ะ
เราเหลือโอกาสครั้งสุดท้าย ดาบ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 ตีมัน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 เอ้ยของ Thank you very much แล้วไงต่อล่ะ
ดีมันตีข้างดิโอ้
เออ ตีมันลงไปตีมันอย่างนั้นนะตีตี ต้องรอให้มันตายก่อนใช่ไหม เหลือ 400 โอเค ได้ โอเค ตอนนี้นะคะเลือดมันเหลือแค่ 96 ยังไงแล้วก็ชนะ ชนะ ชนะดิ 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 โอ้ย นายนี่มันช่าง เย้ สุดยอดเลยแมปนี้นะคะใช้เวลาเล่นสุดจะนานมากแบบว่านานสุดเลย้นะคะทุกคน
โอ
โอเค ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย